ในการเรียกร้องเรื่องความแฟร์ ความยุติธรรมทั่วไป มันก็มีความคิด หรือเจตนาหรือความเข้าใจอยู่เบื้องหลังหลายข้อนะเท่าที่อาตมาพิจารณา ข้อแรกเวลาเด็กซึ่งรวมถึงผู้ใหญ่บางคนนะเวลามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ ถ้าเราถามเด็กว่า แฟร์คืออะไร ปรากฏว่าเด็กไม่เข้าใจ ไม่สามารถจะอธิบายได้ คำว่าแฟร์คืออะไร ตอบยาก แล้วทำไม เด็กสมัยนี้ชอบใช้คำว่าไม่แฟร์แทนคำว่าไม่ชอบ เพราะเด็กเขาฉลาด เด็กเขาช่างสังเกตคุณพ่อคุณแม่เป็นหนึ่งเลย แล้วเด็กสังเกตว่าคำว่าไม่แฟร์เนี่ย ไปมีน้ำหนักกับพ่อแม่มากกว่าคำว่าไม่ชอบ เขาสังเกตว่าเป็นยุทธวิธีที่จะได้สิ่งที่อยากได้ และที่จะไม่ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่อยากได้ เป็นการกดปุ่มพ่อแม่ที่ดี เนี่ยลูกก็จะเรียนอย่างนี้ฮะขออะไรนะพูดยังไงมันจึงได้ผล บางคนก็เรียนรู้ว่าถ้าร้องไห้ก็ได้ผลร้องไห้ไปก็กลายเป็นนิสัยไปก็แล้วแต่ ถ้าพูดว่าไม่แฟร์เนี่ยบางทีพ่อแม่ก็สะดุด และพ่อแม่จะแบบสมมติจะต้องพิสูจน์ว่าที่จริงมันก็แฟร์อยู่นะ คือรับไม่ได้ที่ลูกจะกล่าวหาว่าไม่แฟร์เพราะตัวเองคิดว่าต้องแฟร์ ทั้งที่สำหรับเด็กและผู้ใหญ่บางคนไม่ค่อยรู้ว่าแฟร์คืออะไร หรือว่าบางคนก็จะปัดไปเลยว่ามันไม่แฟร์ก็จริงแต่โลกนี่มันไม่แฟร์นะ ต้องทำใจนะโลกมันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่แฟร์ แต่ถ้าเป็นวิธีสอนลูกเนี่ยไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ แต่เรื่องการเรียกร้องเรื่องไม่แฟร์เนี่ยก็เพราะว่ามองในมุมมองที่แคบ ไม่รู้ภาพรวม และมองในจุดใดจุดหนึ่งมันก็ดูอย่างหนึ่งแต่ซูมเอาดูภาพรวมมันก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่คำนึงถึงภาพรวม ทำไมไม่ได้คิดถึงภาพรวมเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ บางสิ่งบางอย่างเขายังไม่สามารถจะรู้ได้ แต่บางทีก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ปกครองก็จะได้อธิบายเรื่องภาพรวม สิ่งที่จะทำให้เด็กเรียกร้องเรื่องยุติธรรมเรื่องความแฟร์ไม่แฟร์มากว่ามักจะเป็นเรื่องการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน ทำไมพี่เขาได้น้องเขาไม่ได้ ทำไมเพื่อนเขาได้ iPhone ทุกคนแล้วทำไมหนูยังไม่ได้ มีเรื่องของการเปรียบเทียบ ซึ่งในข้อนี้หนึ่งต้องสังเกตนิสัยคนเราที่เวลาเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ สิ่งที่เกิดบ่อยก็คือ เราจะเอาสิ่งที่เราไม่พอใจที่สุดหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์เปรียบเทียบกับสิ่งที่ทำให้คนอื่นดูมีความสุข ตอนรู้สึกตัวเองเสียเปรียบ ดังนั้นการสอนให้ระมัดระวังเรื่องการเปรียบเทียบ เป็นเรื่องสำคัญ แต่ข้อหนึ่งที่อาตมาพยายามย้ำเนี่ยก็คือเรื่องของ ขออภัยใช้ภาษาอังกฤษเรียกว่า values หรือว่าเป็นหลักชีวิตหรือเป็นค่านิยมหลัก ซึ่งอาตมามองว่าสังคมเรา ทุกวันนี้ปั่นป่วนมากเกินเหตุ เพราะเราลืมและเราไม่ได้กำหนดชัดเจน ว่าอะไรคือค่านิยมหลักอะไรคือหลักการ อะไรคืออุดมการณ์ร่วมของคนไทย ครอบครัวก็เหมือนกัน การทำธรรมนูญครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีมาก เพื่อเป็นการกำหนดเลยอะไรคือคุณค่าอะไรคือเอกลักษณ์ของครอบครัวเราของตระกูลเรา สิ่งที่เราต้องเชิดชูสิ่งที่เราต้องถือไว้ สิ่งที่เราว่านี่คือตระกูลของเราเป็นอย่างนี้ ก็เมื่อมีการเปรียบเทียบอย่างนี้เด็กก็เปรียบเทียบโอ้ทำไมเด็กคนอื่นเขาได้ทุกคนเขานั่นเขานี่ทำไมเราไม่ได้ เราก็เลยโยงไปถึง ธรรมนูญครอบครัว ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวแบบนี้ เราถือหลักอย่างนี้อุดมการณ์อย่างนี้ สิ่งที่เราทำนี้มันก็ตรงตามอุดมการณ์ของเรา ครอบครัวอย่างอื่นเขาก็มีแนวความคิดไม่เหมือนกับเราอุดมการณ์คุณค่าค่านิยมไม่เหมือนกับเรา เขาก็ทำตามสไตล์ของเขาเราก็ทำตามสไตล์ของเรา เราก็ต้องรักษาของเราไว้ อาจจะทำให้มีความภาคภูมิใจขึ้นมาได้เหมือนกัน อย่างครอบครัวเราถือความไม่ฟุ้งเฟ้อเป็นหลัก เราพยายามเห็นค่าของเงิน อะไรก็ได้คือคุณค่าและค่านิยมนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องสูงๆมันเป็นเรื่องระดับนี้ได้เหมือนกันว่าเรามีท่าที่ต่อทรัพย์สมบัติเงินทองยังไง เรื่องการใช้จ่าย หรือว่าถ้าเป็นตรงการเรื่องการเป็นที่พึ่งของตน มันแล้วแต่ครอบครัวเราตกลงว่านี่ก็คือสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์สุจริตมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีธรรมนูญที่ชัดเจนเรื่องความซื่อสัตย์ ถือว่านี่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลเป็นอุดมการณ์ที่ต้องรักษาไว้ ถ้าเด็กเข้าใจอย่างนี้เป็น identity เป็นเอกลักษณ์ของชีวิตตั้งแต่เด็ก ก็มีความหวังว่าจะได้ป้องกันหรือจะได้ลดเรื่องคอร์รัปชันในอนาคตได้ ทุกวันนี้ทำไมเราปล่อยให้คอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราไม่ได้เน้นในเอกลักษณ์ ในอุดมการณ์ร่วมของครอบครัวของชุมชนของสังคม เมื่อเราไม่ได้เน้นและไม่ทำให้เราสำนึกอยู่ตลอดเวลา คุณค่าอย่างอื่นที่เกิดจากกิเลสคุณค่าปลอมก็จะคอยแทรกแซงเข้ามา แล้วมันเป็นไปได้ง่ายเพราะว่าคุณค่าในทางดีที่เป็นกุศล เป็นสิ่งที่ต้องฝึกต้องเพียรพยายามรักษาไว้ ส่วนคุณค่าที่เกิดจากกิเลสมันก็พร้อมที่จะเกิดอยู่แล้วเกิดง่ายกว่า เราจึงต้องไม่ประมาท ตอนถ้าเป็นคนที่รักความซื่อสัตย์ แล้วภูมิใจที่เป็นคนซื่อสัตย์ ถือว่าฉันนามสกุลนี้ต้องซื่อสัตย์เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล ถ้าคิดอย่างนี้ตั้งแต่ 2-3 ขวบมา ธรรมะว่าเป็นวิธีในระยะยาวที่จะป้องกันคอร์รัปชันได้มากเหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่ากิเลสนี้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมาก คอร์รัปชันคือความชั่วตามหลักพุทธศาสนานะ เวลาคนอยากทำความชั่วไม่ว่าประเภทไหน ข้ออ้างที่คนจะนิยมมากที่สุดว่าหนึ่งที่จริงไม่ชั่ว ต้องมองในทางที่ความชั่วไม่ชั่ว จะได้สบายใจ คือคนอยากทำความชั่วแล้วจะไม่ยอมรับว่าคือความชั่ว และข้อที่สองเนี่ย ชั่วก็จริงแต่ไม่ชั่วไม่ได้ ถูกบังคับ หรือว่าทุกคนทำ ไม่ทำไม่ได้ต้องทำ คือจะไม่ยอมรับไม่รับผิดชอบ หรือว่าข้ออ้างที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะคนอื่นเพราะสิ่งแวดล้อมบังคับ แต่เราก็ต้องรู้เท่าทันกิเลสในเรื่องนี้ ระมัดระวัง แต่พระพุทธองค์ก็เคยตรัสไปว่าผู้ที่เคยประมาทและเคยทำความชั่วในกาลก่อน ถ้ากลับตัวเป็นคนดี งดงามมากเหมือนพระจันทร์เต็มดวงพ้นจากเมฆนั้น มันไม่ใช่ว่าเคยทำความชั่วไปนานๆก็กลายเป็นคนแบบนั้น แล้วก็เปลี่ยนได้ปรับตัวได้กลับตัวได้ ในสมัยนี้ในเมืองไทยก็เป็นสิ่งที่ต้องการคนกลับตัว พวกที่ไปโกงกินหนึ่งหลายแล้วที่มันเป็นบาปเป็นกรรม คือไม่ได้มองในแง่เงินทอง ซึ่งเป็นการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว จำนวนมากซึ่งแค่นี้มันก็มากมากแล้ว แต่ข้อที่สองคือที่สำคัญคือมีส่วนร่วมในการบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติ เพราะสถาบันต่างๆนี้จะอยู่ได้โดยความไว้วางใจซึ่งกันและกันทุกสถาบัน และความทุจริตเป็นสิ่งที่ทำลายความไว้วางใจกัน เมื่อคนไม่ไว้วางใจกัน ทุกอย่างไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าสังคมนะ จะแย่เลย แต่ละคนอาจจะคิดโอ้ของฉันนี่ไม่มากหรอกเขาเอามากกว่าเราอีกเยอะ อันนั้นมันไม่ใช่ว่าจะเปรียบเทียบกับคนที่เอามากกว่าเรา ต้องเปรียบเทียบกับคนที่ไม่เอาอะไรเลยเปรียบเทียบกับศูนย์ ไม่ได้เปรียบเทียบกับคนที่ทุจริตมากกว่า อันนั้นเป็นแนวความคิดของกิเลส และในเรื่องของความยุติธรรมเรื่องความเป็นธรรม เรื่องความแฟร์ อย่างนี้เราก็พูดได้เลยว่าเราต้องการให้มีความเสมอภาคในเรื่องของกฎหมาย หมายถึงว่าถ้าผิดก็ผิดและทุกคนก็ต้องผิดเท่ากัน ในแง่นี้หรือว่าในประเด็นนี้เป็นสมุติธรรม ใช่ไหมว่าเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาโดยการตกลงร่วมกันของมนุษย์ ว่าทุกคนในชาตินะถ้าทำผิดกฎหมายก็น่าจะต้องรับผิดเท่าเทียมกัน เป็นเรื่องความเท่าเทียมกันเรื่องความยุติธรรมที่คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสมควรจะมี แต่เรื่องความแฟร์เนี่ยถ้าคนมองในเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันในเฉพาะมุมเฉพาะเรื่อง โดยไม่คำนึงถึงเหตุปัจจัยต่างๆไม่ได้มองถึงภาพรวม อันนี้ก็จะกลายเป็นการคิดผิด อย่างในครอบครัวที่ว่าเมื่อน้องก็ฟ้องเรื่องว่าพี่ได้มากกว่าเลยว่าทำไม คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปอ้างว่าที่จริงมันก็แฟร์อยู่ แต่หลักการของเราก็คือ เราต้องให้ความเป็นธรรม เราต้องทำสิ่งที่เราถือว่าถูกต้อง จึงทำ ที่พ่อแม่ทำอย่างนี้เพราะพ่อแม่เห็นถูกต้อง ทำไมถึงถูกต้องทำไมถึงเวลานี้น้องต้องไปนอนแล้ว พี่อยู่ได้อีกชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วทำไมทุกอย่างคนนั้นได้มากกว่าเรา เอามันเป็นเพราะว่าอายุมากกว่าหรือว่ามันจะมีเหตุปัจจัยต่างๆที่เป็นหลักในการตัดสิน พ่อแม่ไม่ได้ตัดสินตามอารมณ์นะ แต่ตัดสินว่าสิ่งที่ถูกต้องสำหรับพี่กับสิ่งที่ถูกต้องสำหรับน้องอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะอายุไม่เหมือนกันเหตุปัจจัยต่างๆอะไรก็ไม่เหมือนกัน คือในการที่เราเรียกร้องความยุติธรรมหรือความเป็นแฟร์นะ มันต้องอยู่ที่ว่า เหตุปัจจัยต่างๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นควรจะปฏิบัติในทางตรงกัน แต่ถ้าเราจะอธิบายว่า เหตุปัจจัยในกรณีนั้นกับกรณีนี้มันไม่เหมือนกันอย่างไร เราจึงนำไปสู่การอธิบายว่าทุกอย่างนี้มันเป็นตามเหตุตามปัจจัย ความเท่าเทียมกันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะในบางกรณีไม่เหมาะในบางกรณี เราต้องเอาธรรม ความเป็นธรรมเป็นใหญ่ แต่ถือว่าความแฟร์ที่แท้ก็คือ ความเป็นธรรม การให้ความเป็นธรรม ท่านสรุปแล้วว่าเรื่องแฟร์หรือไม่แฟร์ ก็ถือว่าความแฟร์ในทางพุทธศาสนาคือให้ความเป็นธรรม การให้ความเป็นธรรมคือการที่เราทำอะไรพูดอะไรเนี่ยโดยพยายามระมัดระวังไม่ให้มีความลำเอียงเข้าไปครอบงำ แล้วก็ให้สิ่งที่เราถือว่าเหมาะสมเป็นประโยชน์นำไปสู่ความสุขในระยะยาว สำหรับเด็กบางสิ่งบางอย่างในระยะสั้นเด็กไม่ชอบแน่นอน ในฐานะเป็นผู้ปกครองจะเป็นผู้มีหน้าที่เพราะมีประสบการณ์มากกว่าที่จะบอกว่า เราเห็นว่าการทำอย่างนี้ถูกต้องตามหลักของคุณพ่อคุณแม่ตามธรรมนูญตามอุดมการณ์ตามค่านิยมหลักของครอบครัวเป็นต้น แต่เราไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกของเด็กก็เข้าใจนะเวลาเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็รู้สึกอย่างนี้เนาะให้ลองก็คุยเรื่องการเปรียบเทียบหรือว่าให้ดูความรู้สึกในการผิดหวังที่ไม่ได้ คือต้องยอมรับว่าสำหรับเด็ก ธรรมชาติของเด็กคือมองพ่อแม่เหมือนกอดเหมือนพระผู้เป็นเจ้า นั้นไอ้จะมีสิ่งเดียวที่อยู่ระหว่างการได้สิ่งที่อยากได้และการที่จะไม่ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่อยากได้ ก็มี พ่อแม่ สิ่งเดียว เพราะนั้นเมื่อไม่ได้สิ่งที่อยากได้แล้วต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่อยากได้จะโทษใครโทษพ่อแม่ แต่พ่อแม่ก็ต้องพยายามให้เห็นว่าพ่อแม่เองก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องยอมรับที่ควบคุมไม่ได้ และบางสิ่งบางอย่างพ่อแม่ก็ต้องทำตามที่เห็นว่าถูกต้อง แล้วเมื่อพ่อแม่ทำอะไรที่ลูกไม่ชอบพ่อแม่ก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน แต่ว่าบางทีก็เป็นการเสียสละของผู้ปกครอง และในเรื่องของความยุติธรรมหรือความเป็นธรรม เรื่องความแฟร์ในเรื่องของกฎหมาย เราต้องการให้มีความเสมอภาคในเรื่องของกฎหมาย ทุกคนในชาตินะถ้าทำผิดกฎหมายก็น่าจะต้องรับผิดเท่าเทียมกัน เป็นเรื่องความเท่าเทียมกันเรื่องความยุติธรรมที่คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสมควรจะมี การยุติธรรมจะดูระยะสั้น หรือในเฉพาะจุดเฉพาะประเด็นเนี่ยจะโยงไปถึงเรื่องความเท่าเทียมกันมาก ทั้งความเท่าเทียมกันก็เป็นสมุติธรรม เป็นอุดมการณ์ที่อาจจะเหมาะอาจจะใช้ได้ในบางกรณีใช้ไม่ได้ในบางกรณี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คนเรามันก็ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วเราก็เกิดมาไม่ใช่กระดานขาว กรรมที่ติดตัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ในชีวิตเรานะคะแค่ดูร่างกายนะตัวเล็กตัวใหญ่ ไอ้ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน พรสวรรค์นะเรียกว่าพรสวรรค์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยว่าความสามารถบางอย่างเป็นสิ่งที่สังคมต้องการและก็จะให้รางวัลสูง บางอย่างสังคมไม่ค่อยสนใจก็ให้รางวัลน้อย ว่าเป็นนักร้อง ร้องเพลงเก่งหรือเล่นกีฬาเก่ง ก็มีหวังจะได้รางวัลสูง แต่ถ้าเป็นคนเก่งในการทำกับข้าวหรือเก่งในการปลูกข้าวหรือเก่งทั้งเกษตรกรรมเรื่องการปลูกพืชอะไรต่างๆนะโอ้มันเป็นความสามารถเหมือนกัน แต่ว่าเหตุปัจจัยทางสังคมทำให้ว่าไม่ค่อยได้รับการยกย่อง หรือสิ่งตอบแทนเท่านักร้อง มันจะให้เท่าเทียมกันได้ยาก แต่เราให้เท่าเทียมกันในสิ่งที่สำคัญ ในสังคมเดิมของอาตมาที่อังกฤษนะ คนผิวขาวก็ได้เปรียบตลอด คนถ้าเป็นคนเอเชีย คนผิวดำนะเสียเปรียบตลอด เสียเปรียบไม่ใช่เพราะอะไรนะ เสียเปรียบแค่สีผิว อารยธรรมตะวันตกเป็นอย่างนี้ตลอดมา พยายามแก้ก็ยังแก้ไม่ค่อยตก สองคนนี่ไปสมัครงาน สองคนไปเช่าบ้าน สองคนไปอะไรนะ ถ้าคนผิวขาวผิวดำเนี่ยควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เรื่องนี้ก็คงไม่มีที่สงสัย แต่ถ้าความสามารถไม่ตรงกัน บริบทไม่ตรงกันอะไรมันก็แตกต่างกัน มันจะให้เท่าเทียมกันได้ยาก แต่ว่าในเรื่องของความยุติธรรม หรือความเป็นธรรมในเรื่องของกฎหมาย เราต้องการให้มีความเสมอภาคในเรื่องของกฎหมาย ทุกคนในชาตินะ ถ้าทำผิดกฎหมาย ก็น่าจะต้องรับผิดเท่าเทียมกัน เป็นเรื่องความเท่าเทียมกัน เรื่องความยุติธรรมที่คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสมควรจะมี นั้นเรื่องความเท่าเทียมกันเป็น concept เป็นความคิด เป็นสมมติธรรม ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ แต่เราต้องมีปัญญาในการใช้ถูกประเด็น ถูกที่ ถูกบริบท ไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดทุกเรื่อง คำว่าแฟร์ไม่แฟร์ใช้ทุกเรื่อง มันเป็นเครื่องมือในการสร้างสังคมที่ดีเท่านั้น แต่มันอยู่ที่ปัญญาในการใช้มากกว่าอย่างอื่น